ปีนี้มันเพิ่งสุดมั้ง
กำลังอ่อนๆ จะยำ
ยำก็อะไรดีเนี่ย
หมูสามชั้น
ใส่พริกขี้หนูลงไป กะปิลงคั่วเลย พอแค่กะปิเริ่มหอมโดนไฟสะดุ้งไฟก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะ พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ตำตอนร้อน เราให้เขา เย็นก่อน เย็นตัวแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยตำ เม็ด เดี๋ยวตำพริกก่อนนะคะ พริกลงไปก่อน ไปนะคะ ตำไปเรื่อยๆก่อน ใส่เป็นซีกลงก่อนนะ ลงไปก่อน ใส่มะนาวลูกนึงค่ะ
เอาไหมอ๋อ
เดี๋ยวเอาช้อนมาดู เดี๋ยวเม็ดออกก่อนนะพอดี เอาเม็ดออกไม่หมด เอาเม็ดใส่เข้าไปแล้วมันขม เดี๋ยวก็คนเลยอย่าตำนะ ถ้าตำแล้วกระเด็นใส่ ตาเลยนะ แชะเดียวนะถึงตาเลย ใส่น้ำตาลยายเพิ่มน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งทำ
ต้องทำให้พอดีเลย
อันนี้เราก็คลุกก่อน ใช้ช้อนคลุก อันนี้เป็นการยำแบบ ชาวบ้านแบบโบราณนะ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยทำแล้วเพราะมันขั้นตอนมันเยอะ
ใจ
นี่เราก็หมูสามชั้น ต้ม เดือดละใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว หมูต้ม หมูสามชั้นต้ม
เอาหมดนะ
แค่ไหน
ครึ่งเดียว
เอาแค่นี้เหรอ
เกินเหรอ
นี่เก็บไว้ทำอย่างอื่น
ทำบาง
บางๆ แต่อันนี้หมูสามชั้นดีนะ เนื้อเยอะมันน้อย ปลาหมึก ยำใช้ใบโหระพานะคะ อันนี้ใบโหระพาที่บ้าน ยำแล้วนะ
ใส่หมูก่อน นี่ พริกยำ
พริกยำที่ตำเมื่อสักครู่นะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
ใส่หัวปลี สารพาไทย เสร็จแล้วน่ากินไหมมากินด้วยกัน ยำหัวปลีแบบโบราณเชิญค่ะ
สำหรับทำกระ ทงนะ
ฉีก ก็รอบนี้ไง ไม่เป็นก็หัก รอบคันนี้ แล้วก็กีบวางบนนี้ เนี่ยมันจะไม่เห็น ฉีกให้รอบ มือจับ มือจับ กดไว้แล้วก็ถอนกันไปนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เออ นั่นแหละ แน่เลย ใส่เลยไม่ต้องทับก็ได้ พันกีบใส่เลย เอาอันเล็กๆที่กีบอะไม่ตองสั้น ตองเขามีเป็นสวนน่ะไหนอะ
มีเป็นไร่เลยนะ เนี่ยใบตองทำอย่างนี้ก็ได้ไหม มาแบบม้วนอย่างนี้นะ ม้วน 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 เนี่ยม้วนเนี่ยลูกเนี่ย
แล้วแต่ ทำได้หลายแบบ
เนี่ย
จะ
เอากรรไกรตัดตรงนี้เนี่ย ตัดตรงรอยเนี่ยนะ ตัด เสร็จแล้วค่ะ รอกันนี้ก็คือกระทงของน้องคังเล เสร็จละ ครูม่านเสร็จแล้ว
กัน แล้วม้วนม้วนวางตรงนี้ เดี๋ยวจะนั่นให้ ไม่ต้องมาเยอะ ไม่ต้องมาเยอะ มันมากไปแล้วน่ะ เอาอีนี่ เอาเริ่มๆอย่างนี้นี่ยังดี มันจะไม่ค่อยแตก เดี๋ยวที่
เอากล้องมันมีใบมั่ง
เข็มนี่เข็มอีกครั้งแน่ๆเลย ได้ว่าอะไรไม่ทำกันเนี่ย
เอามีดได้ไหมอ่ะ
ได้แล้ว
มางามงามคือ
แล้วนี่พอ
ม่านรถไฟท่าใช้ได้ป่ะน่ะ
ได้
ที่วัดเขาเปิด
ไม่มียาแล้ว
เอ้าไม่ได้ไม้เหรอ
นี่ก็ขังเขา
เดี๋ยวจะไปลอยแล้วค่ะ
น้ำจะนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
เออ ตรงเป๊งเลย ไม่เอียงไม่